สวัสดีครับกับผมนาวาโทกฤษดาอินนุ่มสำหรับวันนี้จะนำเสนอ Best Practice เรื่องห้องเรียนออนไลน์วิชาสำรวจนะครับ ห้องเรียนออนไลน์ซึ่งได้จัดสร้างขึ้นเพื่อใช้สอนนักเรียนหลักสูตรอาชีพเพื่อเลื่อนฐานะชั้นจ่าเอกงบ หกสิบสาม รุ่นที่ ยี่สิบเก้า ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอนเซปต์ของห้องเรียนออนไลน์ที่ซึ่งเรารู้จักกันในนามของ Google Classroom นั้นครับก็จะแบ่งผู้ตัวละครนะครับออกเป็นสอง สองกลุ่มใหญ่ๆ คือ หนึ่ง กลุ่มของผู้สอนและก็กลุ่มของผู้เรียนนะครับ ผู้สอนนะครับโดยคอนเซปต์แล้วจะต้องเป็นผู้สร้างชั้นเรียนนะครับนำสื่อการสอนทุกอย่างเข้าไปในชั้นเรียนรายงานงานความรู้นะครับ งานมอบหมายรวมถึงการสอบก็ส่งให้กับผู้ผู้เรียน เมื่อผู้เรียนเนี่ยได้รับรายงานแล้วนะครับ ผู้เรียนจะต้องทำการอ่านทำงานมอบหมายจัดส่งให้กับผู้สอนตามวันเวลาที่กำหนดไว้นะครับ ในส่วนของข้อสอบที่ผู้สอนส่งให้ผู้เรียนนะครับ เพื่อทดสอบความรู้ความสามารถจะถูกจำกัดด้วยเวลานะครับ และการเข้าถึงได้แค่เพียงหนึ่งครั้ง เมื่อผู้สอนได้รับงานมอบแล้วก็ทำการให้คะแนนนะแล้วก็ส่งให้กับผู้เรียนได้รับทราบคะแนน อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์โดยรวมของ Google Classroom นะความสำคัญนะครับของ Best Practice ในครั้งนี้ก็คือเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามกระบวนการหลักคือ ซี พี ห้า นะกระบวนการพัฒนากำลังพลสายช่างโยธา sub process ที่ เก้า นะกระบวนการจัดการและดูแลระบบสารสนเทศ sub process ที่ สิบ กระบวนการจัดการความรู้นะจุดประสงค์และเป้าหมายของ Best Practice ในครั้งนี้ก็คือเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันการควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับหรือโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับทรและเพื่อให้นักเรียนหลักสูตรอาชีพเพื่อฐานะชั้นจ่าเอกภาคพิเศษเหล่ายยสาขาช่างโยธาและก่อสร้างประจำปีงบ หกสิบสาม ได้รับความรู้ครบถ้วนนะครับตามเนื้อหาหลักสูตรและสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรที่กำหนดไว้ ต่อไปจะเป็นการแสดงตัวอย่างการเข้าใช้งาน ห้องเรียนออนไลน์วิชาสำรวจซึ่งได้สร้างไว้แล้วนะครับเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ Gmail ครับเข้าไปนะครับพิมพ์ Gmail หลังจากนั้นนะครับให้คลิกที่ เก้า ปุ่มนะครับคือ Google App เลื่อนเมาส์ scroll เมาส์มาที่ Classroom เมื่อเปิดเข้ามาแล้วจะเจอ Classroom ซึ่ง ได้มีการสร้างหรือได้มีการจอยไว้นะครับ ก็คือในกรณีนี้คือชื่อ Classroom ว่าการสำรวจเพื่อวิศวกรรมนะครับ ในชั้นเรียนนี้นะครับ เมื่อเปิดมาหน้าแรกนะครับก็จะเจอนะครับงานต่างๆ อย่างเช่น การส่งงานนะแล้วมีการส่งงานของนักเรียนต่างๆ อาทิเช่นนะครับ อันนี้เป็น งานมอบงานชิ้นที่หนึ่งนะครับ การรายงานตัวนะครับของนักเรียน โดยถ่ายเป็นคลิปนะครับของ นักเรียน
สวัสดีครับ ผมจ่าเอกธนินทร์ เนียมเมือง ช่างกลสามล้อรถยนต์หมวดซ่อมบำรุง แผนกสนับสนุนกองช่างโยธาฐานทัพเรือสัตหีบ
นะครับ ส่วนจำนวนนักเรียนก็สามารถดูได้ตามนี้นะครับว่ามีใครอยู่บ้างตามรายชื่อนะครับ อันนี้เป็น classwork ว่ามี assignment อะไรบ้างนะครับ ก็มีงานมอบอยู่ประมาณ สี่งานนะคือแนะนำตัวนะครับ ส่งงานมอบเรื่อง จี พี เอส ทำหนังสั้นนะครับ แล้วก็ ทำรูปแบบการรายงานโครงงานต่างๆ อันนี้ก็เป็น Classroom นะครับ ซึ่ง Classroom ออนไลน์หรือว่าห้องเรียนออนไลน์วิชาสำรวจ ซึ่งได้จัดสร้างไว้เพื่อใช้สอนนักเรียนหลักสูตรอาชีพผู้เลื่อนฐานะชั้นจ่าเอก รุ่นที่ ยี่สิบเก้า ประจำปีงบ หกสาม ครับ